ในกลศาสตร์ควอนตัม อนุภาคขนาดระดับอะตอมสามารถประพฤติตัวเป็นคลื่นและอนุภาคได้ โดยมีจุดเริ่มต้นจากปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกในปี 1900 ฟิลิป เลนนาร์ดได้ยิงรังสี UV ไปที่แผ่นโลหะจะทำให้อนุภาคประจุลบหลุดออกมา แต่ถ้ายิงรังสีที่มีความถี่ต่ำกว่าความถี่ของรังสี UV จะไม่สามารถทำให้อนุภาคประจุลบหลุดออกมาได้ ในเวลาต่อมาได้รู้ว่าอนุภาคประจุลบนั้นคืออิเล็กตรอน จากการทดลองนี้เลนนาร์ดได้พบว่าเมื่อความถี่แสงเพิ่มขึ้น ความเร็วอิเล็กตรอนก็จะเพิ่มขึ้น และพลังงานแสงที่เกิดจากประจุลบไม่ได้ขึ้นกับความเข้มแสงตามหลักการของแม็กซ์เวลล์ที่ได้ให้ความเห็นไว้ก่อนหน้านี้ ในช่วงเวลาเดียวกัน แม็กซ์ แพลงค์ได้อธิบายการแผ่รังสีของวัตถุดำ โดยมองว่าพลังงานนั้นไม่ต่อเนื่อง และมองว่าพลังงานการแผ่รังสีขึ้นกับความถี่ แต่แพลงก์ก็ยังไม่สามารถหาค่าคงที่ของแพลงก์ได้ และแนวคิดของแม็กซ์ แพลงก์ก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับมากนัก ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากทราบรายละเอียดที่มากขึ้น ให้คลิกตัว i ที่ทางไอคอนด้านขวาครับ ในช่วงเวลาเดียวกัน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ซึ่งเป็นเสมียนจดสิทธิบัตรในกรุงเบิร์น ได้พิจารณาค่าเอนโทรปี ซึ่งเป็นค่าที่บ่งบอกถึงความไม่เป็นระเบียบ มาพิจารณาอนุภาคและแสงความถี่เดียวหรือแสงสีเดียว โดยให้ระบบทั้งสองแบบนั้นถูกบีบอัดจนค่าความไม่เป็นระเบียบเข้าใกล้ศูนย์ หลังจากที่ถูกบีบอัด ไอน์สไตน์มองว่าระบบทั้งสองแบบมีรูปแบบที่ไม่แตกต่างกัน จึงมองได้ว่าแสงซึ่งประพฤติตัวเป็นคลื่นสามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้ ไอน์สไตน์จึงเรียกว่าโฟตอนหรืออนุภาคแสง ในปี 1905 ไอน์สไตน์ได้ส่งผลงานตีพิมพ์งานวิจัยในชื่อ มุมมองไม่ใช่การพิสูจน์อย่างชัดแจ้งเกี่ยวกับการสร้างและการแปลงของแสง โดยในสำนักพิมพ์นั้นมีแม็กซ์ แพลงก์เป็นบรรณาธิการ ซึ่งให้เหตุผลในตอนหลังว่า ถึงแม้ทฤษฎีอนุภาคแสงอาจเป็นการคาดการณ์ที่มีโอกาสผิดสูง แต่ก็เป็นผลงานที่น่าสนใจมาก โดยผลงานนี้นับเป็นหนึ่งในสี่ผลงานปีทองของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ที่เปลี่ยนแปลงวงการวิทยาศาสตร์ในศตวรรษที่ 20 จากนั้นไอน์สไตน์ได้กำหนดว่าอนุภาคแสงมีพลังงานเท่ากับค่าคงที่ของแพลงก์คูณกับความถี่ โดยมองว่าแสงเป็นอนุภาคที่เข้าไปชนแผ่นโลหะ โดยไอน์สไตน์คาดว่าพลังงานอนุภาคแสงนั้นต้องมีค่ามากกว่าค่าบางอย่างที่ยึดเหนี่ยวอิเล็กตรอนไว้ จึงเรียกว่าฟังก์ชันงาน โดยความเร็วของอิเล็กตรอนจะคำนวณผ่านพลังงานจลน์ ไอน์สไตน์จึงได้ความสัมพันธ์ออกมาว่าพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนจะเท่ากับค่าพลังงานของอนุภาคแสง ลบด้วยฟังก์ชันงานที่เป็นพลังงานยึดเหนี่ยวอิเล็กตรอนไว้ โดยด้านซ้ายของสมการต้องมีค่าออกมาเป็นบวก ถึงทำให้อิเล็กตรอนนั้นหลุดออกมาจากแผ่นโลหะได้ แต่สมการโฟโตอิเล็กทริกของไอน์สไตน์นั้นไม่เป็นที่ยอมรับ แม้แต่นักฟิสิกส์ชาวอเมริกันมิลลิแกน ซึ่งโด่งดังจากการทดลองหาประจุอิเล็กตรอนจากหยดน้ำมัน โดยมิลลิแกนไม่เชื่อแนวคิดของไอน์สไตน์ จึงได้ทำการทดลองเพื่อโต้แย้งไอน์สไตน์ในช่วงปี 1912 ถึงปี 1917 จากสมการและผลการทดลองของมิลลิแกนพบว่ามีความสอดคล้องกับแนวคิดของไอน์สไตน์จนมิลลิแกนต้องยอมแพ้ และการทดลองในโลหะต่างชนิดกันพบว่าความชันของกราฟมีค่าเท่ากันในโลหะทุกชนิด ซึ่งความชันนี้คือค่าคงที่ของแพลงก์ซึ่งมิลลิแกนเป็นผู้หาค่านี้ได้ จากการอธิบายปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกของไอน์สไตน์และมีการทดลองสนับสนุนทำให้ในปี 1921 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้รับรางวัลโนเบลในสาขาฟิสิกส์ และนอกจากนี้ยังทำให้สมการการแผ่รังสีของวัตถุดำนั้นมีความสมบูรณ์ขึ้น โดยพฤติกรรมอนุภาคเมื่อผ่านสองช่องว่าง เมื่อเราตีลูกเทนนิสหลายๆครั้ง รอยลูกเทนนิสจะตกอยู่บนฉากอยู่แค่บริเวณสองแถบที่ขนานกับช่องว่าง แต่ถ้าเรายิงอิเล็กตรอนซึ่งเป็นอนุภาคเล็กยิ่งกว่าระดับอะตอมผ่านสลิตคู่หลายๆครั้ง ในช่วงแรกจะมีบางอนุภาคกระจายไปในบางส่วนของฉาก แต่สุดท้ายเราจะเห็นว่าอิเล็กตรอนจะมีรอยตกบนฉากเป็นหลายๆแถบ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์การแทรกสอดซึ่งเกิดขึ้นในปรากฏการณ์คลื่นเท่านั้น โดยภาพจากการทดลองการยิงอิเล็กตรอนผ่านสลิตคู่ของอากิระ โทโนมุระ และคณะที่แล็บฮิตาชิ โดยในช่วงแรกอิเล็กตรอนก็จะกระจายไปทั่วฉาก และเมื่อยิงอิเล็กตรอนไปหลายๆครั้ง รอยของอิเล็กตรอนก็จะขึ้นรูปคล้ายๆหลายๆแถบเหมือนปรากฏการณ์การแทรกสอดของคลื่นนั่นเอง จากพลังงานที่ไม่ต่อเนื่องของแพลงค์และทวิภาคคลื่นอนุภาคได้อธิบายไว้ว่า อนุภาคสามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคหรือคลื่น และในทางกลับกันคลื่นก็สามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคหรือคลื่นได้เช่นกัน แต่คำถามสำคัญคือการอธิบายกลไกระดับอะตอมต้องใช้สมการหรือทฤษฎีอะไรที่ชัดเจนกว่านี้ในการอธิบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe สวัสดีครับ